ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยช่อง UWU Radio ส่งกระจายเสียงจากทางอาคาร UWU Media กรุงเทพมหานครมาตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาเป็นต้นไป
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยช่อง UWU Radio ส่งกระจายเสียงจากทางอาคาร UWU Media กรุงเทพมหานครมาตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาเป็นต้นไป บัดนี้ทางสถานีจึงขอยุติส่งกระจายเสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ท่านจะติดตามชมรายการใหม่ๆจากทางสถานีได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังราตรีสวัสดิ์ค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยช่อง UWU Radio จากนี้ไปจะได้ชมสนามข่าว UWU TV จบแล้วชมการ์ตูนเรื่องด็อกกาดูค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยช่อง UWU Radio จังหวัดตราดส่งกระจายเสียงจากทางอาคาร UWU Media ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดใกล้ๆกับประเทศกัมพูชา มาตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาประจำทุกวัน
Channel 13 Enjoy yourself.
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยช่อง UWU Radio จังหวัดแม่ฮ่องสอนส่งกระจายเสียงจากทางอาคาร UWU Media ชายแดนไทยพม่าตำบลแม่กีอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาเป็นต้นไป บัดนี้ทางสถานีจึงขอยุติส่งกระจายเสียงไว้แต่เพียงเท่านี้โปรดติดตามชมรายการต่างๆได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปสวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยช่อง UWU Radio จังหวัดนราธิวาสส่งกระจายเสียงจากทางอาคาร UWU Media ตำบลโลจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสใกล้ๆกับประเทศมาเลเซีย มาตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันบัดนี้ทางสถานีจึงขอยุติส่งกระจายเสียงไว้แต่เพียงเท่านี้โปรดติดตามชมรายการต่างๆได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปสวัสดีค่ะ
Here, UWU Radio World Service Radio Station broadcasts from UWU Media Building, Alaska, USA, from 5 o'clock until 24 o'clock onwards.
这里是泰国广播电台 UWU 频道，中国北京广播电台。从现在开始，您可以收看 UWU 中午新闻节目。电视结束了，观看卡通 Red Color 2021。